I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
การถ่ายโอนความร้อนนะคะ การถ่ายโอนความร้อนนี้มีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกัน หนึ่ง นั่นก็คือการนำความร้อน และก็ สอง การพาความร้อน และ สาม การแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง การนำความร้อนนะคะ ก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากโมเลกุลภายในวัตถุ ที่เกิดการสั่นตัวมากขึ้นจนไปชนกับโมเลกุลโมเลกุลอื่น ทำให้เกิดการสั่นอย่างต่อเนื่องตลอดเนื้อของวัตถุเลย โดยที่วัตถุนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ วัตถุที่นำความร้อนหรือยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านได้ดี เราจะเรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าตัวนำความร้อน และวัตถุที่ไม่นำความร้อนหรือยอมให้ความร้อนผ่านได้ไม่ดีหรือน้อยมาก เราจะเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะและต่อมานะคะนั่นก็คือการพาความร้อนนะคะ การพาความร้อนคือการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่หนึ่งไปยังที่ที่หนึ่งโดยโมเลกุลของสารนะคะ ก็จะเคลื่อนที่พร้อมกันไปด้วยเลยนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในของเหลวและแก๊สนะคะ เนื่องจากสารดังกล่าวนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เช่น การนึ่งอาหาร นั่นก็คือไอน้ำนะคะ จะพาความร้อนไปสู่อาหาร ทำให้อาหารสุก แสดงว่าไอน้ำนะคะ เป็นตัวกลางในการพาความร้อนนั่นเอง การแผ่รังสีความร้อนนะคะ คือการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่หนึ่งไปยังที่ที่หนึ่ง โดยที่ความร้อนนะคะ จะแผ่ออกมาทุกทิศทาง ไม่อาศัยตัวกลางเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็รังสีนะคะ ที่แผ่ออกมาเราจะเรียกว่ารังสีอินฟราเรด แล้วก็แหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิดที่ให้พลังงานแสง เช่นพวกหลอดไฟอะไรอย่างนี้ เป็นต้น